เชิดซุนโอ้โหก็สวัสดีครับมาในปืนวิกเตอร์นะครับโดยกระบอกเนี้ยมีสองช่วงช่วงแรกอ่ะผมเล่นเวอร์ชันที่ปลส่วนช่วงสองผมเล่นเวอร์ชันแบบเข้าสโคบแต่ไอ้ทั้งสองเวอร์ชันเนี้ย มันมีคนแต่งดีกว่าผมอยู่แล้วแน่นอนแต่ผมก็จะแปะโค้ดไว้อยู่ดีนะครับสําหรับ2เวอร์ชันนี้ก็คือว่าเผื่อใครอยากได้แล้วก็อยากเอาไปใช้ก็จะแปะไว้ให้ทักสองเวอร์ชันเลยโอเคครับเป,เป็นการเล่นเวกเตอร์ที่สนุกดี <S <S กเ็เลยเอามาลงไว้ยังไงก็เอนจอยกับการรับชมครับ accuracy ไม่ใช่ accuracy ไป เออชียร์วิ่ง่วยของใครวะไม่ใช่ของเพื่อนแน่นอนไม่ใช่ของฝั่งอุกฆ่าพลาดเลยแทนเคี่มันเอารถถังยัดเข้ามาวะเ้ยเชีเย้อเพื่อนเรางได้รถถังไปพีมหรออ้อได้เฉยโอ้โหมาขโมยมาแนี้ใช่ใช่ เด้าผมผมดีกว่าว่ะดีกว่าว่าข่าวทั้งหน้าครับเอ,อ้อตายไปเนาะไม่ไหวว่ะ

โอ้โตูดหักบีหนึ่งมันน่าจะเข้าไปใกล้ละ เอ้อุรอดหลังหลังที่เต็มยัะไม่ไรครับโดนหน้าตุ๋ยแล้วเอ้ยนี้มาเข้าข้างหน้าแลเชื่อรถถังวะ วิ่งเข้าไปถึงไหนแล้ววะไี่หรอกเก่งจังอะไใช้พกเนาะ You're not all right, all, one. Uh -huh. The enemy has taken Objective 1202. เขาไม่เคยถึงปีหนึ่งเลยหายฉันไม่ตายเจอเอกวิ่งมาทันได้เลยร้อยทันแล้วครับ เน่ที่ผมอยากเล่นก็ผมก็ตาย ไกปูแล้วม่กป่เล็นว่ามันน uh ่าแต่ปริงข้างหลังอยเชชุดไม่ทัน The enemy is attacking objective Charlie. This way, you're yeah. better than half. วิกเตอร์ก็ไม่ได้ใหญ่เนี่ยเดี๋ยวตั้งรับต่อเลยแต่แม่งไม่รู้จะตั้งรับได้นานขนาดไหนใสายดีกว่าบอชเช้า I not what you doing. Objective Delta One. Watch out! enemy has taken Objective desert Two. เซ็งตายแล้ว มาบังป่องกันมันนะฮะเชื่องรถทัง anh ไอนึ่ง sai. ชายโอเคเกิดใหม่พร้อม đi cả. กว่า này PS5 thẳng quá. นี่รถถังมีคิงกลับทันเหรอ่ะโอ้ยตรงกลางเี่ยโอ้โหโอ้โหเงยไปเลยอยู่กันขนาดนี้เงยไปเลยเข้าใจที่ชุบการทุกคิวของปืนเนี้ยผมแม่งอย่างอย่างเยอะเพราะผมแม่งแต่งไม่ลงตัวสักท แล้วก็ปืนแม่งยังปัดเดี๋ยวลองอีกเวอร์ชันดูดิเหมือนด้วยนี้จะน่าจะดีกว่านะครับ

Stimme Pang. Secure our last sector, whatever it takes. Objective echo. Drop. ไก่บีทูอ่ะไก่บีทรายอะไรก็ได้ตอนนี้แน่แตกแล้ววะเอย้ย่อไม่ถันแล้วไม่ทัานแล้ว,ลวอย่าไว้อย่าไว้อย่าไว้เย่าไว้เฮ้ยสวยโอเคทนันพอดีน้องชายอเออเอาไปครับได้ปะ รถระเบิดวะเออรถระเบิดดีแล้วโอ้มารถอีกแล้ว kìa cái này đó. Ya nhìn nè, nhìn. Namo á Ú ú lọt vào, lọt vào, lọt vào. tua. Tua nó lửa, chứ không có. Thưa em, ơi. bao. โอ้โหเฮ้ยอยู่ไม่เป็นแล้วนะเล่นตรงนี้แน่เลยข้างหลังไม่ใช่ไม่มีแฮะเจ้าผมมองควันมีไว้ตัวหนึ่งตรงบ่าพี่มาแล้วจ้าเอาไปเอาขนด้วย พี่นุกได้นะพี่น,นุกนุกนุกได้นะพี่อาจจะยังอาจจะยังมันออกมาแล้วเราไปเข้ามาอีกรอบหนึ่งแต่รถเข้ามาแทน,น,ะะทนเฮ้ยจิ๊บดิเอเออไปยิงฐานไม่ได้ให้ทำมันช่วยเพื่อน Roger that artillery barrage incoming. The pan means you're still alive. <laughs> Let's get a job in our raids. This is our last position. Secure it with all you've got. วันดันขึ้นไหนดีกว่ารถมาอีกแล้วพวกนี้ไม่ขยันกับรถจริงๆริงเจ้าู้หญิงไม่ตายสักตัวนึงว่ามันถึงเวลาที่ผมต้องลงละยังครับยังแข็งอยู่

ทม่เปิงไมยมาแล้วครับเต้เต้ไปแล้วต่อบอกเพื่อนจ้ยิงอีกลูกดนโอเคยังรอดครับยังรอด ไปแล้วเี้มันยึดตึกและวเข้ถัังแคมป์อีกละิงเราเฮมึงถังแคมได้แล้วเพื่อน ้อทเราลองอาจจะลิลิโอ ย้ายสลังที่ไม่ถ่าแล้วเป็นไรคือคนยิงให้แล้วไม่ชื่แล้วครับ ไปเจ้อาอัจฉรีบอัจฉรีบผมวางคนดีเอ้ยไอ้ยาเออเจ้าไม่ตายโอเคโอเค โว้ยทีมเบร์กจัดโอ้โหเรียบร้อยใช่ไหมล่ะสามนาทีครับเอ้สามปีครับเอ้ยเชี่ยทิ่หายละเชี่ยโมแต่แอคใส่แว่นอยู่โอ้โหทิ่หายแล้วครับ โหใส่แว่นดำใส่แว่นดำใสก็คือชิบหายแล้วครับหายแล้วชิบหายแล้วครับหายแล้วครับเห็นไหมทำบั๊กทำบั๊กทันอยู่จะทันชิปไม่เจอเหรอนขาวโอเคแม่งนอนอยู่นอนตามกุก